อัสสัมชัญยูไนเต็ดเนี่ยเราใช้นักเตะสร้างทีมนี้ขึ้นมา ธีรศิลป์แดงดา กวินธรรมสัจจานันท์ ประกิตดีพร้อมขอเป็นเบื้องหลังอยู่นิดเดียวว่าวันหนึ่งเขามีส่วนสนับสนุนให้เด็กพวกนี้ มาติดทีมชาตินี่คือเป้าหมายที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีตั้งไว้ครับ อัสสัมชัญยูไนเต็ดเนี่ยเราก่อตั้งจริงๆแล้วเนี่ย แตกพันธุ์มาจากอัสสัมชัญธนบุรีนะครับเป็นช้างเผือกโครงการช้างเผือก อัสสัมชัญยูไนเต็ดเนี่ยเราใช้นักเตะปี 2013 เราใช้พวกธีรศิลป์แดงดานะครับประกิตดีพร้อมนะครับธีราทรบุญมาทัน กวินธรรมสัจจานันท์นะครับรุ่นนั้น สร้างทีมนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้รองแชมป์บอลถ้วยเราก็ได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเล่นบอลอาชีพสมัยนู้นเขาเรียกว่าดิวิชั่น 2 เริ่มปี 2014 ครับเส้นทางที่จะมาอยู่อัสสัมชัญธนบุรีนะครับ ผมจะรับเด็กตั้งแต่ 10 ขวบนะครับระหว่างคุณที่เข้า 10 ขวบแล้วเนี่ยไม่เกิน 12 ขวบคุณจะมีโบนัสถ้าเขาเข้าตาคุณเขาชอบคุณ คุณจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาเข้าโครงการช้าง ของน้ำดื่มตราช้างได้เลยจะมีเงินค่าเซ็นสัญญา 2 คุณยังมีสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด มารับคุณตั้งแต่อายุ 12 ขวบละ ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่มีที่ไหนละที่พร้อมอย่างนี้ นะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับคุณเข้ามาอยู่ในโครงการดีๆอย่างนี้ได้เลยเด็กเหล่านี้เนี่ย เข้ามาแล้ว 1 เรียนฟรีอาหาร3มื้อฟรี อยู่ฟรี เสื้อผ้าทุกอย่างฟรีหมดชุดนักเรียนชุดลูกเสือชุดรอดอกระเป๋าเรียนหนังสือชุดหนังสืออะไรจัดให้หมด ชุดซ้อมชุดแข่งคุณจะอยู่ในโครงการนี้เต็มรูปแบบ 100% นะครับคุณจะมีทุนการศึกษาให้ด้วย ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเด็กมาอยู่ที่นี่10 ขวบได้เมื่อไหร่ผมอยากเห็น นักเตะของอัสสัมชัญธนบุรีทุกๆคน ได้มีโอกาสเล่นบอลอาชีพได้สร้างฐานะตัวเองได้กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลครอบครัวได้สร้างครอบครัวเหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องเป็นนักฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้ นี่คือสิ่งเป้าหมายที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีตั้งไว้ครับแล้วผมก็จะบอกโค้ชอยู่ตลอดนะโค้ชธรสรภูมิว่ามาสเตอร์ต้องให้เด็กทุกคนลงไปเล่นนะ มาสเตอร์อย่าคิดว่าทุกเกมต้องชนะทุกเกมต้องอย่างนั้นทุกเกมต้องอย่างนี้ นโยบายเราคือให้เด็กลงไปเล่นเล่นมากเล่นน้อยปล่อยเขาเล่นไปฟุตบอลนำแล้ว ที่นี่นะครับใครเล่น11ตัวจริงได้โบนัส ต่างหากด้วยใครเป็นตัวสำรองได้ลงเล่นแม้แต่ลงไปนาทีเดียวก็ได้เท่ากับ11ตัวจริงฉะนั้นเนี่ยผมต้องการสร้างความเป็นมืออาชีพให้กับเด็กๆ ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเราต้องการสร้างเด็กนะครับเราขอเล่น T3 เนี่ยต่อไป นะครับเนื่องจากว่าถ้าเล่น T2 เด็กเหล่านี้อาจจะเล่นได้คน2คนแต่ถ้าเล่น T3 เด็กเนี่ยเล่นได้ทั้งทีมเด็กที่จบอัสสัมชัญธนบุรีแล้วนะครับ ผมอนุญาตให้เล่นบอลอาชีพในนามของอัสสัมชัญยูไนเต็ดได้2ปี หรือเมืองทองอาจจะเอาไปเล่นเลยนะครับอาจจะไปเล่นเขามีพันธมิตรอยู่ 3-4 ทีมเขาอาจจะให้เล่น T2 T3 ทีมอื่นก็แล้วแต่เขาหรือจะมีพันธมิตรของช้างเนี่ยช้างเนี่ยมีพันธมิตรอยู่ในบอลอาชีพเนี่ย29 ทีม เขาอาจจะขอยืมไปเล่นของอะไรผมยินดีไฟเขียวหมดให้คุณมีเวทีที่ได้เล่น2ปีเนี่ยคุณเล่นไปเลย คุณเล่นเสร็จระหว่าง2ปีเนี่ยคุณก็หามีแมวมองมาดูเขาอาจจะดึงคุณไปเล่นทีมนู้นทีมนี้หรือยืมตัวไปหรือซื้อตัวไปก็ดีนะครับผมอนุญาตหมดให้เวลานะครับระหว่างอายุ19กับ20ทางช้างให้มาเนี่ยผมได้เอาเงินเนี่ยมาจัดสรรใช้1ใช้บอลอาชีพ T3 2มาใช้บอลช้างเผือก เราได้ บัตเจ็ตตรงเนี้ยเราก็พยายามเอามาใช้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พยายามจัดสรรนะครับทุกส่วนจะต้องใช้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับแม้แต่เอกชนเจ้าอื่นเข้ามาก็เข้ามาช่วยกันนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยนะครับ 80% น้ำดื่มตราช้างช่วยเรามากครับ คือผมก็เคยถามเขานะครับถามว่าพี่ครับพี่เข้ามาช่วยเนี่ยพี่ต้องการอะไรเขาบอกไม่ต้องการอะไรเลยต้องการอย่างเดียวให้เด็กไทยเก่งแล้วเด็กไทยเป็นทีมชาติ ขอเป็นเบื้องหลังอยู่นิดเดียวว่าวันหนึ่งเขามีส่วนสนับสนุนให้เด็กพวกนี้ มาติดทีมชาติยกตัวอย่างเช่นธีรศิลป์แดงดา ธีราทรบุญมาทัน แล้วรออยู่วันเดียวคือวันไหนที่เด็กไทยสามารถได้ไปเล่นบอลโลกเขาอยากเห็นความสำเร็จตรงนั้นเองครับ